เย็บเพิ่มเติมได้เลยขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไปตัดเสื้อนะคะหรือว่าจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงหรือว่าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็ได้เลือกตัดได้หนึ่งอย่างนะคะซื้อผ้าหนึ่งชิ้นสามารถเลือกตัดได้หนึ่งอย่างแต่ถ้าคุณลูกค้าจะตัดทั้งชุดเลยคุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นนะสั่งซื้อสองชิ้นได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้จะเป็นเฉดสีเทาที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้จะเป็นเฉดสีเทาค่ะซึ่งนะคะถ้าเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอแบบนี้เรามีมากมายหลากหลายเฉดสีคุณลูกค้าค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหนึ่งผืนสี่ร้อยเก้าสิบบาทถ้าซื้อสองผืนใช่ไหมสองผืนไปตัดชุดเนาะก็เก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสามชิ้นสามผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสามผืนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะในรูปแบบของผ้าไหมค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยคุณพี่ขาสวยนะเราก็ใส่ถุงเอ่อเราก็ใส่กล่องเนาะใส่กล่องสวยๆนะคะเป็นของขวัญของฝากเพิ่มเติมได้ด้วยนะเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดทำให้นะคะคุณลูกค้านะคะอยากนำไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกเนาะเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดทำให้ค่ะวันนี้ค่ะในรูปแบบของนะคะคุณลูกค้าคะผ้าไหมค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะซื้อผ้าเป็นเป็นผ้าตัดเสื้อให้เลยเนาะสั่งซื้อนะคะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะให้เลยยินดีค่ะพี่ๆจ๋ายินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะหน้าร้านนะคะอยู่ในอำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอยู่ห่างจากหอโหวดบึงพลาญชัยนะคะเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจแวะมาดูแวะมาช็อปนะคะที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนก็ได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะผ่านซื้อสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะให้ทางร้านของเราจัดส่งให้เนาะคุณลูกค้าอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดใช่ไหมอยากให้ทางร้านของเราจัดส่งให้ยินดีค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราส่งให้นะสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะตั้งงบประมาณไว้ที่เท่าไหร่หรือว่านะคะของขวัญของอ่าของรับไหว้งานแต่งเนาะของรับไหว้งานแต่งก็สั่งทำได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ค่ะในรูปแบบของงานผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยเปิดให้บริการทุกวันเปิดให้บริการทุกวันค่ะคุณลูกค้าขาตั้งแต่นะสิบโมงเช้านะคะถึงห้าโมงเย็นเลยนะตลอดเดือนกันยายนนี้คุณลูกค้าขาหน้าร้านนะคะเปิดให้บริการตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคุณลูกค้าสามารถนะคะมาเลือกดูเลือกชมนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้ค่ะวันนี้ผืนที่นุ่มถืออยู่จะเป็นสีเทาเข้มผืนนี้ที่นุ่มถืออยู่จะเป็นสีเทาเข้มค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็ถ้าเป็นสีเทาสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็จะเป็นสีเทาเงินสีเทา silver ค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหนึ่งผืนวันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งผืนวันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดหน้าผ้านะคะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำเบอร์โทรเบอร์นี้ไปเพิ่มเพื่อน add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้ค่ะสีเทาอมฟ้าผืนนี้สีเทาอมฟ้ามีความสวยสดใสมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะขนาดหน้าผ้าแบบนี้สามารถนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่ก็ได้นะคะเดี๋ยวนุ่มจะตัดนะคะเป็นนะคะรูปแบบนะคะที่เป็น เป็นชุดจนเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้แหละแต่จะเลือกใช้นะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอรุ่นนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าอยากให้นุ่มนะคะตัดเฉดสีไหนคุณลูกค้าสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์ตอนนี้ได้เลยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณเนาะนุ่มนะคะก็จะแพ็คนะคะใส่กล่องให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่จ๋าถ้าผ่านทางช่องทางออนไลน์นุ่มขออนุญาตแพ็คเป็นกล่องเล็กนะจะได้สะดวกส่งนะคุณลูกค้าค่ะจะได้สะดวกส่งนะคะก็จะเป็นกล่องเล็กแบบนี้เลยจะเป็นกล่องคราฟนะคะไซส์เล็กนะคะแบบนี้นะคุณลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นหน้าร้านนะคะเราก็สามารถนะคะใส่เป็นกล่องใหญ่แบบนี้ได้เลยซึ่งคุณลูกค้าสามารถมาเลือกชมเลือกช็อปได้เลยเนาะใส่กล่องใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ใส่กล่องใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบบาทบวกอีกห้าสิบบาท ห้าสิบก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นห้าร้อยสี่สิบบาทค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณของรับไหว้งานแต่งคุณพี่ขาของขวัญของฝากผู้ใหญ่นะคะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดให้บริการทุกวันนะคุณลูกค้าขาตั้งแต่นะคะสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะหน้าร้านเปิดให้บริการแล้วเนาะคุณลูกค้าสามารถมาเลือกชมเลือกช็อปนะคะของขวัญของฝากนะคะในช่วงเทศกาลงานเกษียณนะคะคุณลูกค้าอยากได้ผ้านะคะรูปแบบไหนอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยตอนนี้ที่นุ่มกำลังจะแพ็คตอนนี้นะคะผ้านะคะที่นุ่มกำลังจะแพ็คลงกล่องนะก็จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะคุณลูกค้าขานะสวยๆเลยค่ะ สวยใช้งานดีค่ะ เพราะว่าที่ร้านนะคะนอกจากจะจัดจำหน่ายขายผ้าเนาะที่ร้านก็ยังรับตัดด้วยนะคะที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ยังรับตัดด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะชื่นชอบนะคะผ้าไทยรูปแบบไหนสามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ งานผ้าไทยของฝากงานผ้าไทยของฝากเราสามารถนะคะนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะของถ้าเป็นเดือนกันยายนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเทศกาลงานเกษียณเนาะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับจ้ะ <laughs> ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่นุ่มนะคะให้ดูเมื่อสักครู่จะเป็นสีเทาใช่ไหมจะเป็นเฉดสีเทานะคะอยากดูเฉดสีไหนเพิ่มเติมจ้ะพี่ๆจ๋าอยากดูเฉดสีไหนเพิ่มเติมสีชมพูหรือว่าสีเหลืองไหม สีชมพูหรือว่าสีเหลืองดีไหมคะ ต้องดูให้นะท่านี้เหรอท่านี้จะเป็นสีกรมค่ะจะเป็นสีกรมนะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นเฉดสีน้ำเงินเข้มเพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็นผืนนี้เพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็นผืนนี้ค่ะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจัดส่งให้นะคะเดี๋ยวจัดส่งให้พี่ๆทุกๆท่านเลยหรือว่าจะชอบเป็นสีน้ำเงินเข้มคะชอบเป็นสีน้ำเงินเข้มไหมถ้าชอบสีน้ำเงินเข้มเรียกว่าสีกรมนะคุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหนคุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งผืนสี่ร้อยเก้าสิบบาทสองผืนวันนี้เก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์คุณลูกค้าคะกดไลค์กดติดตามนะคะกดไลค์กดติดตามด้วยนะนะคะตอนนี้นะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ห่างจากหอโหวดบึงพลานชัยเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าสามารถมาเลือกชมเลือกช็อปได้เลยหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะมาเลือกชมเลือกช็อปนะคะของขวัญของฝากก่อนได้เลยค่ะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะเปิดให้บริการทุกวันนะคะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะมาเลือกชมเลือกช็อปก่อนได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยฝากกดไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยอยากดูอยากชมสีไหนเพิ่มเติมบอกนะอยากดูอยากชมเฉดสีไหนเพิ่มเติมบอกได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้กับเฉดสีน้ำเงินวันนี้กับเฉดสีน้ำเงินคุณลูกค้าค่ะจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีกรมแบบนี้เนาะคุณลูกค้าชอบไหมจ๊ะอยากได้ผืนไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะกดไลค์กดติดตามกด subscribe เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าจ๋ารับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงมีของขวัญของฝากให้กับทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อผ้าไหมรุ่นนี้ค่ะผ้าไหมรุ่นนี้จัดโปรด้วยนะสามผืน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะสามผืน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วก็ได้รับนะคะเป็นเซตของฝากพรีเมียมอีกหนึ่งเซตด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆจ๋าชอบงานผ้าไทยนะคะชอบงานผ้าไทยนะคะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะเรามีนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะผ้านะคะที่นะคะนุ่มเลือกนะคะที่จะนำมาใส่กล่องแบบนี้วันนี้นะคะเราขอเลือกเป็นสีเหลืองค่ะคุณลูกค้าขาสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยนะคะสามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยค่ะหน้าร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยคุณลูกค้าขาเดือนกันยายนนี้นะคะเราเปิดให้บริการถึง ห้าโมงเย็นเลยคุณลูกค้าสามารถนะคะมาเลือกชมเลือกช็อปได้เลยค่ะคุณลูกค้าขายินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยค่ะงานผ้าไทยของฝากมีให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายอยากดูอยากชมสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ งานผ้าไทยของฝากวันนี้นะคะ ก็เลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะนะคะ มาดูมาชมก่อนได้เลยค่ะ โอเค อ๋อมีค่ะ โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ มาเลือกชมเลือกช็อปก่อนได้เลยจ้ะเห็นไหมผืนนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะผืนนี้จะเป็นเฉดสีเหลืองเนาะเฉดสีเหลืองที่นุ่มมีเหรอ ตอนนี้นะคะจะมีสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ แล้วก็สีเหลืองดอกคูณเนาะนี่ค่ะ ถ้าสีเหลืองดอกคูณก็จะเป็นเฉดสีเหลืองสดใสค่ะนี่ค่ะ สีเหลืองสดใสผืนนี้ค่ะ สีเหลืองสีเหลืองดอกคูณค่ะ และผืนนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองสุดไฮโซนุ่มเรียกว่าสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ ผืนนี้เรียกว่าสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ คุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหนคะคุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหน คุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้านะ ชื่นชอบผ้าไทยนะคะ อยากดูอยากช็อปนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหนคะเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังแพ็คนะคะ ใส่กล่องค่ะ ใส่กล่องนะคะ เพื่อคุณลูกค้านะคะที่จะมอบเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณคุณลูกค้าจะชอบมากๆ เพราะว่านะคะมองว่าเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่เลยเนาะมันเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่ก็คือ อันนี้จะเป็นผ้าตัดเสื้อใช่ไหมก็สามารถสั่งซื้อนะคะเป็นอ่าเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณนี้ได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งก็ยินดีนะจ๊ะยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะเข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะมาเลือกดูเลือกชมเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยๆทั้งนั้นเลยนะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ดูก่อนเห็นไหมนุ่มก็จะใส่กล่องแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าก็จะมาช็อปนะที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเซตนี้ค่ะห้าร้อยนะคะห้าร้อยเท่าไหร่นะ ผ้านะคะผ้าสี่ร้อยเก้าสิบใช่ไหมบวกค่ากล่องห้าสิบบาทก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบบาทเซตนี้ห้าร้อยสี่สิบบาทห้าร้อยสี่สิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็จะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะผ้าตัดเสื้อผ้าไหมสวยๆเห็นไหมคะเนี่ยเราใส่กล่องแล้วก็สวยๆใช่ไหม นะคะสวยงามมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะอยากให้ทางร้านของเรานะคะใส่กล่องให้ด้วยนะคะถ้าเป็นทางช่องทางออนไลน์ถ้าเราใส่เป็น packaging เล็กๆแบบนี้นะคะเป็นไซส์เล็กเนาะเป็นไซส์กลางๆนะคะสวยพอดีสวยค่ะนะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบไซส์ใหญ่พิเศษแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถบอกได้สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์วันนี้ถ้าในรูปแบบ packaging แบบกล่องแบบนี้สั่งซื้อสิบกล่องขึ้นไปบริการจัดส่งฟรีแต่ถ้าสั่งซื้อไม่ถึงสิบกล่องทางร้านขออนุญาตบวกค่าจัดส่งเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยบาทนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยอยากใส่นะคะเป็นแบบว่ารูปแบบกล่องกลางๆแบบนี้ขนาดกลางหรือว่าจะเป็นขนาดใหญ่แบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะเดี๋ยวต้องผูกริบบิ้นอีกนะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนำริบบิ้นก่อน สวยถูกใจแน่นอนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ปึ๊บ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  สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้า สีเหลืองก่อน ริบบิ้นสวยๆนะคะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ <laughs> งานผ้าไทยของฝากค่ะ สวยมาก <laughs> นี่จ้ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตของฝากนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาของขวัญของฝากนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะ สวยๆนะคะ ก็สามารถนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่นะคะ ของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้าค่ะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ ฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะ แวะมาชมแวะมาช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้เลย ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ